วันทำงานอยากให้นาฬิกาปลุกหรือว่ามีคนมาปลุกครับ
นาฬิกาปลุกครับผม เพราะว่าเวลาเราไปทำงานเราตื่นเช้าเราไม่อยากรบกวนคนอื่นเนี่ยเรารู้สึกว่า
ใช่
เราแบบ อยากแบบรับผิดชอบตัวเองให้ได้
บางทีตื่นตี 4ตี 5จะให้เขาตื่นมาปลุกด้วยเนาะ
ใช่
มันก็ไม่ใช่
ไม่ได้
นะครับ
ขี้ลืม
ลืมอะไรหนักสุด
ลืมตื่น
เขาถามว่าใครตื่นมาปลุกเหรอ
ฮะ ป๊าผมโทรคุยไหมครับ
3 2 1 อ้าว ไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันเปิดลืมตาดู
เธอแหละขี้เซาก็ขี้เซาไง
ตกลงใครขี้เซากันแน่
เขาสิ
ใครขี้เซากันแน่
ผมตื่นเช้าออกกำลังกายทุกวันผมขี้เซาไง
ทำไมเลือกเขา
นี่ผมไม่ออกกำลังกายไงตอนเช้าทุกวันเลย
อ๋อ
ยังห่าวเลย
อ๋อเมื่อกี้ยังเห่าอยู่เลย
ใช่
ไม่เกี่ยวกับตื่นเช้า
ใช่
ระหว่างวัน
ที่ฟ้องทนาย แจ้งเลย
ของสารโลกเหรอ
เจอกันที่ศาล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้ขออนุญาตไม่แปลแล้วครับเดี๋ยวมีดราม่าครับ
ถ้าปีถัดไปพีพีก็คงเป็นมาแบบ บิดไปบิดมาดูนั่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยมั้ยผมอาบน้ำเช้าเย็นผมอาบน้ำทุกวัน ไม่รู้ให้เขาตอบเอง
อาบก็อาบเช้าเย็นนะครับแต่ว่าบางวันถ้าแบบ เหนื่อยๆมากๆแล้วกลับบ้านดึกๆ ก็นอนเลยอะไรเงี้ยก็นอนเลยอะไรเงี้ย